ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการแก้ไข tool path แบบ manual นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ผมมีชิ้นงานนะครับ สี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วผมเดินกัดใช้ Z level profile นะครับตัดรอบตัวครั้งเดียว นะครับ tool path เป็นแบบนี้นะ แล้วผมต้องการ จะแก้ tool path ช่วงนี้นะครับให้ยกขึ้น ง่ายๆนะตามเส้นเนี่ยนะครับ คือให้ยกขึ้นมานะถ้าผมไม่ต้องการจะเลือกเป็น boundary ผมก็ใช้วิธี คลิกขวาไปที่ operation ที่เราต้องการจะแก้นะครับ ไปที่ tool path เลือก edit นะครับเสร็จแล้วเลือก tool path เส้นที่เราต้องการแก้ไข นะก็คือเส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกวิธีแก้ไขตรงนี้ edit action นะครับเลือกเป็น move นะครับถ้า trim ก็คือตัดทิ้งตัดช่วงนี้ทิ้งไปเลยกลายเป็นยกขึ้นแล้วก็มาลงใหม่ตรงนี้ นะครับถ้า reverse ก็คือกลับทิศ เข้าออกชิ้นงานนะอย่างเช่นอันนี้เข้าสีเหลืองนะครับ ผม reverse นะครับก็จะมาเข้าฝั่งนี้แทน นะ ทีนี้ผมเลือก แก้ตรงนี้ผมจะเพิ่มช่วงนี้เข้าไปนะครับผมก็เลือกเส้นเสร็จผมเลือก move นะครับ มีวิธี move 3 แบบถ้า delta คือใส่เป็นระยะไปเลย ตามแกน x แกน y แกน z ของ WCS นะครับ ถ้าเลือกเป็น Tour Point ก็คือเลือก snap จุดไปเลยว่าจุดเริ่มต้นตรงนี้ จะให้มันเลื่อนไปที่ไหนนะครับสมมติตรงนี้ก็มันก็จะมาเลื่อนตรงนี้ อันนี้ผมเลือกแบบ Dynamic นะครับ Dynamic ก็คือใช้จับ handle ลากไป อันนี้ผมต้องการจะยกขึ้นมาเท่าระยะนี้ใช่ไหมผมก็ลากมาปึ๊บ นะครับ จะมี distance ขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นไหมครับ จะมี distance นะ สมมติผมขึ้นมา 10 นะครับต่อปล่อย นะครับ กดโอเค นะทีนี้มันขึ้นมาทั้งเส้นเห็นไหม นะครับ ความสูงผมได้แล้วสมมุติว่า 10 นะครับ ทีนี้ตรงหัวท้าย นะครับตรงนี้ผมต้องเลื่อนมาอยู่ตรงเส้น2เส้นนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมผมก็เลือก edit ตรงนี้ เลือก move นะครับ dynamic ผมก็ลากมันมา สมมุติว่า 50 กับกาวนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เลือกเส้นนะครับ move dynamic เลื่อนมาประมาณ 50 นะ โอเค นะครับ ก็จะได้ tool path แบบนี้ อันนี้แบบง่ายนะครับลองพรีวิวดูนะ นะครับ ก็ได้ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้นะครับเราแก้ไปแล้วนะครับ แล้วเรา กด generate ใหม่ตรงนี้ ที่เราแก้แมนนวลไว้เป็นบางช่วงจะหายไปนะครับ ต้องกลับมาแก้ใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม